ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอเชิญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูก ยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรธมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร และ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี ในโอกาสเสด็จไปทรงปฏิบัติราชกรณียกิจ เป็นการส่วนพระองค์ ณ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดชลบุรี ในวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอเชิญประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี และใกล้เคียงได้ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อชื่นชมพระบารมีด้วยความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน